ใครลงก่อนตัว
ก็คือเราเราซ้อมเราซ้อมกันมาเยอะแล้วเว้ยเรา วันนี้เราได้ใช้จริงเว้ย
เดี๋ยวอะไรมึงสู้ไม่สู้
สู้ สู้ดีสู้ดี
ไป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 
ขึ้นรถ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 
เก็บสด
ตายปะสัตว์เอ้า ไอ้เคียนี่เทรดกูดีจริงๆเลย
กันไหน
คุยอะไร คุยอะไรอะคุยอะไรตายปะ
เด็กเชี่ยตัวไหนที่คิดจะล้มกู
ตายไปเลยดาวหนังหี
ไม่พ้นกูน้ำลายเหี้ยอย่ามึงไอสัตว์มาบอกว่าอยากจะล้มกูโดนพวกกูเก็บไปอีก
วายอย่างโง่เลยสัตว์
กูฮุกซ้ายเข้าที่เบ้าให้มึงยับจนคางแตกและกูไม่อยากจะคุยกับมึงไอ้เชี่ยเตี้ยประสาทแตกและหน้ามึงโคตรจะหนาเกินกูขออีกทีจนกรามแตกแต่ถ้ามึงอยากจะคุยกับกูไอ้เชี่ยนี่แม่งมาแปลกวีโอเดินมาเป็นกอง
ตายไปเลยสัตว์
ลองวัดได้ไลน์ได้ไม่จริงมึงมาลองนั้นแล้วแทงที่เสียงมาลองวัดไอ้ฮีโชว์พาไม่ได้ฟอร์มนั้นเรื่องเหี้ยให้มึงที่กูยอมรับถ้าเกิดมึงอยากให้กูยอมกับตีนกูดิไอ้สัตว์เดี๋ยวพวกกูยอมครับสองพันเอ็ดพวกกูไม่กลัวเกมป่าบอกพวกกูอ่านมือหรือเปล่าที่กูเองแล้วกูยิงมันจนดับก่อนจะตายพวกมึงทิ้งพวกกูยิง
ตายไปเลยเหี้ยตายไปเลย
ไอ้เด็กเหี้ยมันก็จ่อไว้นะพี่พวกกูดิ้นและซ้ายมึงนอนยาก่อนกูจะยิงดาบ
สวย
Everyone
Fuck like I with a suck like I with a hip this way I someone okay
คุยเลยปากเหม็นไอ้สัตว์หัวอย่างตั้งเลยเหี้ยเหมือนกระดอเลย
มีช่างแม่งเลยมึงกูจะฟิปกันจะลีนสรรหามาทุกวันให้กูฟิปกันจะตีนะ
อะไรอะไรมึงแค้นลูกพี่มึงเหรอ อะไร
ไอ้สัตว์ก็แดกข้าวแต่ถ้ามึงห้าวไอ้สัตว์ก็แดกตีนนะ คือพวกกูเฟี้ยวมาตั้งแต่เกิดถ้าพูดถึงการกระทำกูจ่อยังว่าพ่อมึงระเบิดไอ้สัตว์ที่ข่าวมิดไนท์พวกมึงกระจอกกูดินไลท์บอกไม่ดีกูจริงจะเจอกับกูต้องของจริงอ่ะเขาบอกกูเหมือน
ตายไปละไอ้สัตว์ไม่ได้เกิดหรอก แล้วเป็นคุยเลยโดนกูอีกไอ้สัตว์
โรติกอ่ะเมื่อคืนกูจัดไป
แต่เป็นเหี้ยอะไรคุยเลยอ่ะ
เวลากูว่างกูเกณฑ์ไทยอ่ะอายุที่พวกกูฟิฟลีเนี่ยหน้ามึงต้องฟิฟตีนะสมองนี้ถ้าซองเลยชีวันทูซังไม่ดิกเดกูปฏิเสธชีเฮอชี gonna say this my way
โดนกูอีกดิไอ้สัตว์คุยเลยอ่ะเอ้าไอ้เหี้ยกูตายเลยวะงง
แต่มึงไอ้สัตว์มัน basic you know what basic คนกูเหมือนกับ
ตายไปดิสัตว์อีแรด
ระบบมึงแทบจะ basic
ตายไปดิหัวหย่อยไอ้สัตว์
ช่างแม่งนี่ไม่เรื่องของมึงแต่เสียงเรื่องกูแล้วพ่อมึงตาย
ตายสัตว์โดนมันตกสองชี้ไอ้เหี้ย
เงียบหาพ่อมาเงียบหาพ่อมึงนั่งเหรอเงียบหาพ่อเงียบหาพ่อไม่ควัน
ตายไปละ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 
เอาแล้ว